ฮาร์ดบอย
เฮ้ยพี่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 
วันนี้ไม่มีอะไรพามาดูเชียงใหม่ฮาร์ดเอ็นดูโรเชียงใหม่เขาขับกันขับกันยังไงแล้วพามาดูพี่ยอดโมเย็นมาซ้อมเก็บตัวที่จะไปแข่งโรมาเนียครับผมมาดูเลยแล้วแล้วก็มาถึงจุดรวมพลที่เชียงใหม่แล้วครับผมมาดูฮาร์ดเอ็นดูโรเชียงใหม่เขาจะตึงแค่ไหนจะรับกับฮาร์ดบอยได้แค่ไหนฮาร์ดบอยคนเดียวเชียงใหม่มีเป็นสี่ห้าคน
พออยู่อย่างนี้ ตกล่วงไปนู่น
มาดูกันว่าวันนี้จะเดือดแค่ไหนที่เก้าโมงปางไฮเชียงใหม่เราจะไปที่ดอยกาดหลวงกัน เนี่ยแล้วก็มาทักทายชาวแก๊งครับผม เนี่ยพูดภาษาอังกฤษกันเนี่ยไม่ได้อยู่เมือง นอกนะอยู่เชียงใหม่นั่นเองไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ฮะมือตึงฮาร์ดเอ็นดูโรเชียงใหม่
I'm better more than before. Yeah.
รวมตัว
I I remember the the the, the same time before.
รับ เลย
Now please tell me. No. <laughs>
นี่นี่ผู้นำอีกคนหนึ่งนี่ครับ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 
ฮาร์ดเอนดูโรเชียงใหม่ครับ โดย
My name is
โดยคนนี้เลยเนี่ย
now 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 now
คนนี้ตัวชอบ
เป็นไง
ชอบฆ่าคนอื่นเนี่ยคนเนี้ย
เนี่ย เจ้าหนูของเราก็ถามเลยนะฮะว่าเอ้ยถามวันนี้เป็นไงวะ
How's going today?
เป็นไง
For sure.
อ่ะ เดี๋ยวบอกโอ้ไม่
Ah, I scare I scare you.
ยากสบาย easy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่างั้นไม่ยากไม่เชื่อ และแล้วก็มาฮะละพี่ยอดนะครับเสื้อสีส้มข้างหน้านะครับพี่ยอดซ้อมเก็บตัวไปแข่งโรมาเนียกับอาจารย์อาร์ตนะครับช่วงนี้พี่แกฟิตจริงแข็งโป๊ก นี่ก็มาดูจุดที่จะต้องโชว์และขิงกันหน่อยหน้าถ่ายใช่ เดี๋ยวไปได้สบายครับก็ต้องโชว์กันหน่อยนะนี่พี่ยอดแล้วโอ้โห ดูฮะทั้งสวดทรงการยุงการยืนมันมันได้จริงเลยนั่นใครนั่นใครก็ก็ล็อกกระแทกก็ล็อกกระแทกอ๋อพี่นัทนี่นา นั่นพี่นัทเออ พี่นัท
That's good movie. ดูครับดูดูดู
โอ้โห โอ้โหโอ้แตะแตะเลยแตะอ้าววัดชัดวัดเบียร์นะพี่นัทเว้ยวัดชัดวัดเบียร์ไม่ได้แตะแล้วแตะแล้ว
มีวิดีโอนะ
การความช่วยเหลือจากฮาร์ดบอยใช่ไหมนี่เหรอฮาร์ดเอ็นดูโรเชียงใหม่นี่ฮาร์ดบอยช่วยไปแล้วนะหนึ่งแตะ โอ้ ทูทอฟ้าอันไกลโพ้นไม่ยัง วู้ฮู้
พี่นัทอันนี้ที่ไหนครับพี่
แน
ดอยลัง่กาหลวงครับ
ดอยลังกาหลวง
เรามา have lunch กันที่นี่
ครับตอน
ฮ่าฮ่
แน่
นี้เวลาหกโมงเย็นแล้วครับพี่
า
ยังยังไม่ถึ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 ง
ยังละ ไม่จะสร้างแบบสร้าง
เอ๊ะ
เออ
story ซะหน่อย
จะจะให้ค่ำซะตลอดเลย
ไม่เอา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 
เดี๋ยวค่ำแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
เออใช้ได้
เดี๋ยวเปิด
และแล้วก็มาถึง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วตัดภาพอย่างไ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 ว โอ้ นี่นี่คือซ้ายนี่เป็นเหวนะเพื่อนๆโอ้ซ้ายนี่เป็นเหวนะแม่ง บอกเลยว่าโอ้โหเจ้าหนูหมูของผมเนี่ยกลัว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  กลัววู้ฮู้กลัวกลัวกลัวแล้วกลัวแล้วจ้า
เอาไงดีครับพี่ เอาไงดี ครับ ครับ โหลงไปนี่หยาบเลยเนี่ย ครับ เฮ้ยพี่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 เฮ้ย เฮ้ย
ว้าวว้าว
เฮ้ย
ว้าวว้าวนี่ครับมาช่วยมาช่วยเจ้าหมูตกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะตัดภาพตัดตัดภาพหัวเขียวมาไหม
เป็นไรไหม อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหบอกเลยคนตกเหวไปเนี่ยหัวเขียวคนหนึ่งฮะ
โอ้ เชี่ย เชี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพไปอ่า
อู้
จัสตินตกเขานะฮะ
กล้องน่าจะได้คอร์ดไว้อยู่
เป็นสิบเมตรอ่ะ
เฮีย
อู้
อู้
เอาเรื่อง
ไม่แล้วแกไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ตอนนี้น้องน้องน้องหมูเราขอความช่วยเหลือแล้วนะไม่ไหวแล้ววู้ นี่นี่คือดินฝานนะแม่งพอฝานแล้วแม่งต้องดึงไอ้เหี้ยชีวิต
แป๊บนึงครับพี่
โอ้โห โมเมนต์นี้แม่ง โอ้โหไม่เหลือแล้วอ่ะมันมันเหนื่อยมัน มันสุดอ่ะ ดินก็ฝานเนี่ยฮะฮาร์ดเอ็นดูโร่เชียงใหม่ลายดันแล้ววิวก็โอ้โคตรสวย วู้ นี่ฮะบรรยากาศดอยกาดหลวงแล้วก็มาเจอเป็นอะไรครับเนี่ย
เราดูหาครับ
เฮ้ย
How's it going, Justin?
เฮ้ย
Hey, hard boy.
How's it going?
Uh, very good.
ฮาร์ดบอ ย
Yeah.
We make we make a good movie right now.
Jantip. They call me Jantip in Chiang Mai. That's my my Thai Enduro name, Jantip.
เราเราลงมาครับ we going down, yeah.
Okay, guys, we're gonna try again.
Okay, there we go.
ว้าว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 พี่นัทฮะไม่ธรรมดาลายดันเขาเนี่ย นี่พอถึงเจ้าหนูฮาร์ดบอยเหรอเจ้าหนูฮาร์ดบอยได้ไหมอย่าให้เขาแตะอย่า
หนึ่งเบียร์
มึงโอ้โหมึงเสียไรเฮียเสื่อมโอ้โห กลับมาอุดรเดี๋ยวจะซ่อมแม่งให้เข็ดไปให้พี่เขาแตะได้ยังไงแฮนเนี่ยรถข้าใครอย่าแตะม้าข้าใครอย่าขี่วะปะโถเอ้ยเสียหมด
โอ้ย
นั่นฮะนั่น
เราลงไปดูกันนะครับ สายฮาร์ดเชียงใหม่ยอดเป็นไงบ้างครับ
นี่ หาเชียงใหม่
<laughs> พี่หมู เฮดบอย
ฮาร์ดบอ
เอ้ย
ย
พี่วัฒน์ ไอ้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 
วู้ เชียงใหม่นะครับเป็นแหล่งที่เหมาะสำหรับการเก็บตัวมี มีหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นลายดันยาว ลายดินฝานอะไรอย่างเงี้ยอยากแข่งก็ไปเก็บตัวนั่นนั่น ดูฮะดูวิธีการลง กูละเหนื่อยแทนเขาจริงเลย
ตกไปนี่สาหัสบอกเลย
ไม่น่าไปปากดีกับพานนบเลยไม่ไม่พาออกป่าแน่มึงอะ
พี่ดาดพี่ดาด Fucking hell.
นั่นอะไรนั่นอะไร
เอาละครับตอนนี้สถานการณ์เป็นไงพี่
ก็
จัสตินตกเหวว่ะ
มีคน
โอ้ my god ดูนู่นฮะจัสตินตกเหวไปเรียบร้อยแล้ว
แม่งชันนะ What the fuck โว้ย
Neil, what's going on?
No. Uh, Justin's taken a little um, off-trail trip.
Right. Is it faster or what?
Um, it was faster for a while. Luckily, he stopped before he got to the bottom.
<laughs> โอเค ลุกนะครับ โอเค ตกล่วงมาจากนู่น กิ้ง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 มานี่ รถอยู่นี่ คนไปนู่นนะครับ
สถานการณ์ตอนนี้ พวกล่วง พวกล่วงไปแล้ว นู่น
ไอ้นัดของเฮานะครับ
เชี่ยแม่งชันจริง ผาจริง พามาทำไมเนี่ย โอ้ What the fuck โอ้
เก็บกู้อะโอ้โห
เชียงใหม่ไทยแลนด์ hard enduro
จัสตินตกเขา เป็นสิบเมตรอะไกลชิบหายน่ากลัว ดูอะยังมีรอยยิ้มอยู่ครับเนวยังมีรอยยิ้มแล้วก็พี่ยอดเดอะแบกคลิปนี้พี่ยอดเป็นเดอะแบก
เย้
โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง เอ๊ะทำไมอ่ะทำไมเป็นเงี้ยทำไมเป็นเงี้ยฮะ
เอ้ย
เอ้ ย
ไอสัตว์ทำเสียชื่อเสียอีกแล้วรถฮาร์ดบอยอย่าให้ใครแตะดิวะไปให้พี่ยอดแตะได้ยังไงโอ้อะไรเนี่ย
ฮาร์ดบอย <laughs> เอ๊ะ
ผมไปแล้ว
อันแน่
Justin, you alright?
I'm okay, man.
I see you like
เอออันนี้สภาพคนตกเหวนะครับ รถแม่งทนชิบหาย รถแม่งไม่เป็นไรเลย
เสียงโคตรดังแบบเสียงร่วงแบบยาวมากอะ
เออ
สนับสนุนโดยยางไม้ตัดยางคุณภาพที่รถวิบากที่ต้องใช้สำหรับสายฮาร์ดเอ็นดูโร่ต้องแนะนำเลยไม้ตัดของโคตรดี